บราเดอร์มิกสั่งให้ผมหน่อยปรบมือถือถือ
ไปพูดกับอีนั้นเป็นไง สร้างสันติไหม เออพระเจ้าพูดอยู่ทุกวันพระสันตะปา
คือว่ามีฆราวาสที่ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ แล้วก็ต้องยอมรับมีพระสงฆ์ทั้งที่เข้าใจและไม่เข้าใจ แต่การตำหนิติเตียนกันมันไม่ใช่เป็นหนทางที่จะ ทำให้วัดเราเจริญได้แน่ๆแต่
ในเวลาเดียวกันมันก็อาจจะมันอาจจะขัดต่อจิตอารมณ์การเป็นผู้ร่วมงานที่อบอุ่นเลือกมาก็อาจจะ อะไรนะเฮ้ย
ตาจมูก หูตาจมูก
และเรากำลังอยู่ในกิจกรรมค่ำนะครับพี่น้องฟังคริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่ครับและเราอยู่ในสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้นะครับที่นี่คือศูนย์ฝึกอบรมงานอภิบาลบ้านผู้หว่านอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนั่นเองนะครับหลายท่านอาจจะเคยมีโอกาสได้แวะเวียนมาที่นี่นะครับหรือไม่เคยนี่ก็มาจัดการประชุมได้ครับและตอนนี้เราอยู่ในการประชุมการสัมมนาโครงการหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวครับนั่นก็คือโครงการพัฒนาผู้นำวิถีชุมชนวัดครับซึ่งจัดโดยแผนกวิถีชุมชนวัดอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนั่นเองนะมีพี่น้องที่ให้ความสนใจเข้ามาร่วมในวันนี้กว่า หนึ่งร้อย ท่านทีเดียวนะครับมาเรียนรู้อะไรกันครับมาทำความรู้จักกับการเป็นผู้นำวิถีชุมชนวัดหรือว่าผู้นำชุมชนคริสตชนย่อยต่างๆเนี่ยที่เรารู้จักกันในชื่อของ บี อี ซี ใช่ไหมครับเรามาเรียนรู้ว่าเอ๊ะวัดที่ทุกคนจะมีส่วนร่วมจะเป็นยังไงบ้างมีเครื่องหมายอะไรหรือว่าการเป็นผู้นำชุมชนคริสตชนย่อยจะต้องเป็นยังไงนั้นรวมมาถึงรับฟังการแบ่งปันประสบการณ์ของบรรดาผู้ที่คร่ำหวอดในวงการวิถีชุมชนวัดนะครับ หลายท่านทีเดียวเลย และไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกิจกรรมยามค่ำคืนครับกิจกรรมจะมีสีสันน่าสนุกแล้วก็บรรยากาศของการสัมมนาในครั้งนี้จะเต็มไปด้วยสาระและสีสันอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
พวกเขาออกไป พวกเขามีความยากลำบากแน่ๆพวกเขาเพราะว่าคำพูดนี้ของพระเยซูเจ้ามันเป็นพลังจริงๆสิ่งที่พ่อพูดเนี่ยมันคือหัวใจของท่านหนึ่งเรียกว่านักบุญ
ในโลกนิรันดร์ อาเมน
ประการ วีราช
ตั้งแต่วันที่
กิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นโครงการ เสริมทักษะ ผู้นำวิถีชุมชนวัดนะครับ ความตั้งใจของโครงการนี้ก็คือเพื่อให้บรรดาผู้นำ ในชุมชนต่างๆ วัดต่างๆในสังฆมณฑลเนี่ยจะได้มีโอกาสมาฟื้นฟูความรู้มีโอกาสมาพบปะมีโอกาสให้กำลังใจซึ่งกันและกันถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนเป็นโอกาสดีในการ เติมพลังชีวิตเพื่อเขาจะได้กลับไปทำงานในชุมชนของเขาในวัดของเขาต่อไปนะครับการจัดงานในวันนี้ก็มีวัดต่างๆนะครับในสังฆมณฑลทั้งเขตหกเขตเนี่ยส่งสมาชิกเข้ามาร่วม ในโครงการนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งท่านนะครับแล้วก็ในสิ่งที่พ่อตั้งใจก็คือพ่อก็อยากให้พวกเขาเนี่ยนอกจากจะมาเติมพลังชีวิตแล้วเนี่ยพวกเขาเองนั้นก็จะได้ พยายามทำให้ชีวิตคริสตชนของพวกเขาเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับเป็นน้ำใจเดียวกันมีความเชื่อที่เข้มแข็งมีชีวิตชีวาแล้วก็สร้างจิตสำนึก ในการที่ทำให้เขาเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันโดยเฉพาะในชุมชนละแวกบ้านของเขานะครับโดยมีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของพวกเขานั่นคือหัวใจสำคัญของวิถีชุมชนวัดเลยครับ
หนึ่งนะครับอ่าลบหนึ่งลบหนึ่งนะ บราเดอร์บิ๊กสั่งให้ผมหน่อยปรบมืออ่าถือถือ
พร้อมนะครับ ปรบมือหนึ่งชุดมัธยม พร้อมหนึ่งสองสาม อ่าแบบนี้นะครับครูต้องขยับ แบบนี้ผ่านไหมครับ
หน้าตึงมากเลยครับ โอเคครับสติมาปรบมือสองครั้ง สามครั้ง โอเคทุกท่านมีสติมากเลยยกเว้นผมเองนะครับ พร้อมกันแล้วกันนะ สามไป เฮ้ นะครับโอเค พี่นี่จ้องเลย
ละไม่ได้ มันยังละไม่ได้ แฟนครูจะถามเสมอแกทำเพื่อใคร แกทำเพื่อตัวเองทุกวันนี้ทำเพื่อตัวเองเพราะว่าตัวเองไม่พอใจตัวเองไม่ชอบก็โมโหใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกทำเพื่อตัวเองของครูเกซีเนี่ยที่ครูทำกันได้แปดวัดเนี่ยมันขาดอีกวัดเดียววัดหนองลี นะเป็นเป้าหมายของเราที่เราจะต้องไปเอาหนองลีมาให้ได้วิถีชุมชนทำได้กับทุกองค์กรไปสวดภาวนาก็ได้ทุกวันนี้ถ้าไม่สวดภาวนา พูดสามครั้ง ช้าๆนะความรัก ความรัก ความรัก เสร็จแล้วคิด เดี๋ยวความรักจะพูดอะไร ไอ้นี้เอาไอ้นี้ไปพูดกับอีนั้นเป็นไง สร้างสันติไหม เออพระเจ้าพูดอยู่ทุกวันพระสันตะปาปาก็พูดเป็นคริสตชนนะสร้างสันตินะเนี่ยในหมู่พี่น้องในหมู่เพื่อนน้องอยู่ที่บ้านเหมือนกัน นะ อยากรอดเพราะนั้นกลับไปต้องทำไม เปลี่ยนตัวเองไหมต้องเปลี่ยนตัวเองไหมไอ้ที่เคยทำนะ ลดหน่อยก็ยังดีวันหนึ่งสิบคำเข้าบ้านคนนู้นคนนี้ยี่สิบคำก็ลดเหลือเท่าไหร่สักสิบคำ <laughs> นะจนกระทั่งพอนานๆก็เขารู้อยู่แล้วว่ามันตามผู้ชายไปไปถามถึงเขาทำไม เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่อยากตอบเนี่ยพวกเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยชอบหาจุดบาดแผลแหกให้มันใหญ่ๆก็อีเนี่ยปากเสียก็หลังไม่ต้องมาเข้าบ้าน ใช่ไหมเออเห็นไหมเนี่ยคริสตชนเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราเป็นแบบนี้ได้ไหม
เรื่องวิถีชุมชนวัดนี่แหละนะมันเป็นจิตอารมณ์เดียวกันกับ Synodal Church นะครับวาติกันที่สองถือว่ามาเปลี่ยนพระศาสนจักรในรูปแบบเก่าให้เป็นรูปแบบใหม่ คราวนี้รูปแบบเก่ากับรูปแบบใหม่เป็นยังไง นี่คือวัดในรูปแบบเก่า หนึ่ง วัดแบบ จัดเตรียมไว้ให้ ฆราวาสคอยเป็นคอยให้พระสงฆ์ริเริ่มและจัดเตรียมสิ่งต่างๆที่พวกเขาต้องการทั้งหมด คุณพ่อเตรียมให้หมดสัตบุรุษมีหน้าที่รับอย่างเดียว มีหน้าที่ไปวัดไปวัดเพื่อไปฟังพระวาจาใช่ไหมครับ แล้วก็ไปรับศีล วัดอย่างที่สองนี้บอกว่า เป็นวัดที่ฆราวาสคือพวกเราเป็นเหมือนแขนพระสงฆ์ที่ทอดยาวออกไปไม่ใช่เดินหนีพ่อนะ <coughs> นี่คือรับคำสั่งจากจากพ่อ นี่เป็นฆราวาสที่ดีนะครับตัวอย่างที่ฆราวาสผู้มีความเชื่อเป็นเสมือนแขนที่ยอดทอดยาวออกไป ของพระสงฆ์แน่นอนนะเวลาทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ฝ่ายฆราวาสฝ่ายเดียวจะเป็นจะต้องปรับความคิดแม้แต่พระสงฆ์ก็ต้องปรับความคิด และบางครั้งก็จะมีปัญหาเหมือนกันก็คือว่ามีฆราวาสที่ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจแล้วก็ต้องยอมรับมีพระสงฆ์ทั้งที่เข้าใจและไม่เข้าใจ แต่การตำหนิติเตียนกันมันไม่ใช่เป็นหนทางที่จะ ทำให้วัดเราเจริญได้แน่ๆแต่การสร้างความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยต่างหาก ถ้าเกิดพ่อเจอฆราวาสที่ไม่เข้าใจเรื่องวิถีชุมชนวัดหน้าที่ของพ่อพ่อจะไม่ไปด่าเขา พ่อด่าเขาไม่ได้แต่พ่อจะต้องพยายามทำความเข้าใจการที่เรามาจัดรวมเนี่ยแบบนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เจตอารมณ์เนี่ยเข้าใจ วัดแบบที่สามคือวัดที่ถูกแบ่งออกเป็นสงฆ์และฆราวาสหน้าที่บางอย่างสงฆ์ศาสนบริกรอย่างเช่นการเสกศีลหรืออะไรเนี่ยการการเอ่อ เอ่อให้ศีลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสงฆ์ สามัญเนี่ยไม่ได้ทำแต่เป็นพ่อที่ทำ แต่ก็มีหน้าที่หลายอย่างซึ่งสงฆ์สามัญทำได้พ่อทำไม่ได้อย่างเช่นเราไปเจอคนที่ที่ทำงาน เราอยู่ในครอบครัวเราเจอคนในชุมชนซึ่งพ่อเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม เราจะเจอสัตบุรุษเราเยอะแยะเลยบางคนพอเจอพ่อเขาก็จะพูดเรื่องนึงละเขาไม่กล้าจะพูดเรื่องจริงๆของชีวิตของเขา แต่ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยเราเป็นฆราวาสด้วยกันเนี่ยนะ เป็นสงฆ์สามัญด้วยกันเนี่ยเราเจอเราสามารถจะคุยเรื่องลึกๆได้เรื่องปัญหาเรื่องอะไรได้ นะนี่นี่พอพอพอเห็นนะความแตกต่างแต่จริงๆต่อหน้าพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าไม่ได้รักพ่อมากกว่าพวกเราพระเป็นเจ้ารักพ่อที่สุดรักพวกเราที่สุดพ่อคนนี้ นะครับและนี่คือ การเป็นสงฆ์ที่เราจะต้องเข้าใจนะครับ เรื่องวิถีชุมชนวัดตรงนี้พ่อบอกเลยมีคำเตือนอย่างหนึ่งตั้งแต่ต้นเลยอย่าทำให้เป็นเรื่องการบริหารแบบบริษัทหมายความว่าคนที่มีความรู้มากกว่าจะมาควบคุมหรือมากำหนดทิศทางไม่ใช่เอาละนี้เป็นวัดแบบที่สามนะเอาวัดแบบที่สี่โอ้โหแบบที่สี่นี่ สุดยอด วัดแบบที่สี่คือ บางคนใฝ่ฝันนะจะให้วัดมีโครงการเยอะแยะไปหมดเลย <coughs> แต่อันตรายก็คือ เน้นกิจกรรมภายนอกมากเกินไปขณะเดียวกันกับลืมศูนย์กลางของกิจกรรมทั้งมวลก็คือองค์พระคริสต์เจ้า ตรงหัวเขาจั่วว่ามีกิจกรรมของวัดมากมายแต่มีเวลานิดเดียว สำหรับพระคริสต์เจ้าเอาแล้วดูในภาพเกิดอะไรขึ้นครับ เอาละต่อไปดูวัดแบบที่ห้า <coughs> วัดแบบที่ห้า คือวัดที่ทุกคน มาร่วมชุมนุมกันในวันอาทิตย์แบบ ตัวใครตัวมัน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครศรัทธานะแต่ละคน นะถ้าแบบเดินก่อนวาติกันที่สองวัดแบบนี้คือวัดที่เพียงพอแล้ว นะไม่เพราะไม่รู้จะทำไมก็คือคนก็มาวัดเขาก็ไม่ได้ทำบาปนะมาวัดวันอาทิตย์ตามปกติอยู่แล้ว แต่วัดที่ทุกคนมีส่วนร่วม มันต้องมากกว่านั้น เวลาร้องเพลงเราไม่ได้ร้องคนเดียวด้วยเสียงของเรานะ เราร้องร่วมกับไม่ใช่แค่ในวัดนะ รู้ไหมร่วมกับใครเรากำลังร้องเพลงร่วมกับเทวดาบนสวรรค์นะกำลังนมัสการพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราอาจจะเป็นเสียงเป็ดนะร้องไม่ค่อยเพราะแต่พระเป็นเจ้าไม่ได้สนใจตรงนั้นพระเป็นเจ้าสนใจว่าเรากำลังนมัสการพระเป็นเจ้าร่วมกับนักบุญบนสวรรค์วันหนึ่งเราจะไปอยู่กับเขาตอนนี้เราร่วมแต่ตรงนี้ถ้าตอนนี้เราไม่เขาร้องเพลงร้องไปฉันก็ก้มหน้าก้มตาลำพึงอะไรของฉันมันไม่ใช่ และอีกอย่างต้องทำความเข้าใจเรื่องนมัสการกับสรรเสริญ มนุษย์เราสามารถจะสรรเสริญพระเป็นเจ้าได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกรูปแบบ ขนาดพ่อยืนนี้พ่อสรรเสริญพระเป็นเจ้าได้ไหมได้แต่การนมัสการเราจะทำตามใจเราไม่ได้การนมัสการพระเป็นเจ้าเป็นผู้กำหนดอ่ะพ่อให้ดูวัดแบบที่เจ็ดพ่อข้ามไปบางอย่าง มองแต่ตนเอง วัดแบบนี้เป็นวัดที่ชุมชนมีความ มีความรักกันนะแต่ไม่สนใจวัดอื่นเลย ไม่สนใจเลยว่าสังฆมณฑลประกาศอะไร ประกาศมีอะไรฉันไม่สนแต่ฉันศรัทธาแบบนี้ ถามว่าพวกนี้ตกนรกไหมไม่ตกนรกนะที่พ่อพูดมาทั้งหมดไม่มีใครตกนรก ไม่ใช่ตกนรกเพราะเรื่องพวกนี้แต่นี่เป็นวัดแบบ เก่าแบบดั้งเดิมไม่ใช่เป็น วิถีชุมชนวัดหรือเป็น New Way of Being Church ที่จริงกรุงเทพของเราไม่ค่อยมีปัญหานะ เรามีระบบเขตใช่ไหมครับแล้วระบบเขตเราก็ยังมารวมแล้วก็ลิงก์กับทางสังฆมณฑลและแต่ละสังฆมณฑลเราก็ลิงก์กันหมด นะแต่เมืองนอกเขามีปัญหาเรื่องพวกนี้นะเมืองนอกเขามีวัด แต่ว่าที่พ่อบอกไม่มีปัญหาคือไม่มีปัญหาใหญ่นะแต่ยังมีบางวัดที่ยังเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือไม่ค่อยจะสนใจ วัดอื่นสนใจแต่แต่วัดตัวเองนะครับมาสรุปเลยแล้วกันนะครับมาอ่านพระวาจาแบ่งปันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพื่ออะไรเป้าหมายเราคืออะไรจำมันแรกได้ไหมจะไปซื้อตั๋วรถไฟต้องบอกเขาว่า จะไปไหน นี่ไงที่เราจะไป นี่ไม่ใช่สวรรค์นะ นี่คือวัดเรานะ ดูเห็นอะไรบ้าง ตรงกลางจะต้องเป็น เป็นพระเยซูศีลมหาสนิทและพระวาจา ไม่ใช่งานนะตรงกลางไม่ใช่งานตรงกลางคือ พระเป็นเจ้าและเห็นไหมเราเห็นไหมเขาแบ่งเป็นเขตเขต ที่ตะกี้บอกว่าอันที่หนึ่งเลยคือจะต้องรวมกันในละแวกบ้านใช่ไหมละแวกบ้านที่บอกว่ามันค่อนข้างยากในตอนนี้แต่ว่ามันไม่ซีเรียสนะบ้านจะกี่หลังกี่หลังแต่ นี่แหละละแวกบ้านเห็นไหมอยู่ในบ้านจับกลุ่ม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 พวกนี้คือ นี่แหละอ่านพระวาจาพระเป็นเจ้าแบ่งปันพระวาจาที่เป้าหมายเราจริงคือคนที่อ่านพระวาจาพระเป็นเจ้าเนี่ยคือคนอยู่ในละแวกบ้านเดียวกันนะในเขตต่างๆเนี่ยเราเห็นไหมนี่มี นี่คือองค์กรคฤหัสถ์นิพนธ์มาลีใช่ไหมในวัดของเราเนี่ยมีทั้งคนที่ทำองค์กรอยู่แล้วนะมีทั้งคนที่อยู่คนเดียวด้วยซ้ำไปก็มีแต่นี่คือวัดของเราคือทุกคนเนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน และเขาจะรู้จักกันการที่จะมีแบบนี้ได้ก็คือไงการที่จะมีพระวาจาพระเป็นเจ้าได้ แบ่งปันพระวาจาอ่านพระคัมภีร์ คนที่ไม่ไปวัดเนี่ยบางบางคนเขาไม่มานะเขาไม่มาวัดหน้าที่วิถีชุมชนวัดก็คือต้องเอาวัดไปที่บ้านเขา
จริงๆ ครั้งนี้เขาบอกเป็นโครงการพัฒนาผู้นำวิถีชุมชนวัด พวกเรามาเพื่อเป็นผู้นำเพื่อที่จะกลับไปเป็นผู้นำของชุมชน วิถีชุมชนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ มันมีอยู่สี่เรื่องหลักๆ ที่จะพูดคุยกันก็คือ หนึ่ง วิธีต่างๆในการสรรหาผู้นำก่อนเลยเออเราหัวข้อที่สองนี่คือการทำให้ผู้นำเกิดขึ้นเออจะเกิดผู้นำยังไงนะครับสามคือการทำงานเป็นทีมและก็สี่คือการเป็นผู้นำแบบหมุนเวียนเขาบอกว่าวิธีในการสรรหาผู้นำเนี่ยเขาบอกมีสามวิธีวิธีแรกนะครับแต่งตั้งเลยนี่เปรียบเสมือนนี่คือคุณพ่อเฮนรี่นะจำไว้นะครับวิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีที่แต่งตั้งเลยคุณพ่อเฮนรี่เขาก็แบ่งพื้นที่ในวัดเขานะวัดเขาวัดเดียวเขาแบ่งออกเป็นเขตต่างๆแล้วก็มองหาผู้นำที่จะมาช่วยคุณพ่อในการเริ่มงานชุมชนคริสตชนย่อยเนี่ย คุณพ่อเฮนรี่เขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยติดต่อบางคนหยิบขึ้นมาเลยนี่บอกว่าคนนี้จะให้เป็นผู้นำอันนี้แบบแรกแบบแรกนะครับ แบบที่สองเขาเรียกว่าผู้นำแบบอาสาสมัครแบบที่สองคุณพ่อจร คุณพ่อจรบอกว่าเออเขาก็อยากเริ่มคุณพ่อจรก็เลยบอกว่าเออเอาอย่างนี้ละกันมาเลยประชุมแล้วก็บอกว่ามีใครอาสาอยากจะมาเป็นผู้นำ ชุมชนคริสตชนย่อยบ้าง วิธีที่สามครับวิธีที่สามเขาเรียกว่าผู้นำแบบเลือกตั้ง อันนี้ก็มา เราอาจจะนึกถึงเวลาที่เราเลือกตั้งสภาภิบาลใช่ไหมจริงๆก็แล้วแต่วัดอีกเนาะคุยกันว่าการสรรหาผู้นำแต่ละแบบเนี้ยมีจุดแข็งและจุดอ่อนอย่างไรโอเคอันนี้แต่งตั้งก่อนแต่งตั้งเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะได้ผู้นำที่มีความสามารถโดดเด่นเลยนี่เด่นปุ๊บเพราะเจ้าวัดแต่งตั้งนะแจกแต่งตั้งนะครับแต่ว่าข้อเสียอย่างเมื่อกี้ที่อาจจะมีหลายท่านพูดบอกว่าอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากชุมชนเออเพราะไม่ได้เลือกไงมีพ่อเจ้าวัดเลือกมาอยู่คนเดียวนะครับเหมือนกับว่าเป็นหุ่นเชิดของพระสงฆ์ในแบบหนึ่งอันนี้แบบแบบเนกาทีฟนะครับแบบลบหรือว่าพอเวลาคุณพ่อย้ายไปไงครับ สลายตัวหายไปเลยนะครับ หรือว่าอาจจะพัฒนาไปสู่การเป็นผู้นำแบบครอบงำโอ้โหครอบงำชุมชนเลยนะครับ หรือความรับผิดชอบต่างๆ ปรากฏว่าตกอยู่เฉพาะคนนี้เท่านั้น ในเมื่อแต่งตั้งเอาแกแบบอาสาสมัคร อันนี้ไม่ถูก อันนี้อาสาสมัครขึ้นมาเองเลย นี่ยกมือขึ้นมาเองเลยนะครับจริงๆมันก็เริ่มจากพ่อเจ้าวัดเนาะที่แบบว่าอยากให้เป็นแบบไหนด้วยนะครับ ข้อดีคืออะไรเราก็อาจจะได้สัตบุรุษ ที่มีน้ำใจดีแน่ๆเลย อันนี้นี่คือข้อดีข้อเด่นประการแรกนะครับ มาอาจ มาอาสาสมัคร ไม่ใช่ สัตบุรุษที่มีน้ำใจดีทุกท่านอยากจะมาด้วยใช่ไหมอาแต่โอเคคนที่มาอย่างน้อยมาด้วยใจแน่ๆเลยหนึ่ง แล้วก็เขาอาจจะเป็นผู้นำที่อุทิศตัวปลุกกระตุ้นผู้ร่วมงานได้อย่างดีนะเพราะว่าเขาพร้อมที่จะทำอย่างเต็มที่เขาบอกว่าข้อสังเกตในด้านในด้านจุดอ่อนอาจจะบอกอะไรเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการเป็นผู้นำได้ไหมเออเขามันเขาเป็นเขามีน้ำใจดีอะแต่เขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการเป็นผู้นำไม่ได้รับการยอมรับจากชุมชนเพราะเขาเสนอตัวเองไงแต่คนอื่นไม่ได้เลือกเขาไงแต่บางทีมันอาจจะมีอีกแง่หนึ่งไหมว่าคนไม่ดีอาจจะมาด้วยเหมือนกันเออคือมาแสวงหาผลประโยชน์อะไรก็ดีนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะแบบหรือว่าอาจจะเนี่ยพอถึงเวลาไปแล้วเอาการเป็นผู้นำไปครอบงำคือเพราะบางทีอาสาสมัครเฮ้ยเป็นเพราะว่าพ่อคนเนี้ยโอ้ยดีมากเลย active เราชอบมากเลยพอคุณพ่อย้ายไปปุ๊บ พอคุณพ่อท่านใหม่มาอ่าบุคลิกอาจจะไม่เหมือนกัน ไม่เอาละเออไม่รู้จักส่วนผู้นำแบบเลือกตั้งข้อดีคือโอ้โหแน่นอนทุกคนมีส่วนร่วมชุมชนเลยมีส่วนร่วมในการสรรหาผู้นำนะครับแล้วก็โครงสร้างของผู้นำเนี่ยที่ได้รับการจะได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาอย่างรวดเร็วก็คือพอเลือกปุ๊บคนนี้ได้คะแนนที่หนึ่งอ่าก็ว่าไปหรือว่าจะไปเลือกกันเองในกลุ่มคนที่ถูกคัดเลือกเข้ามาอันนี้ก็แบบหนึ่งนะครับแต่ว่านี่ข้อดีข้อด้อยจุดอ่อนอาจจะบอกว่าบุคคลคล้ายๆเมื่อกี้บุคคลที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะได้รับเลือกเข้ามาเหมือนกันเหมือนพวกมากลากไปอ่ะเอออันนี้ก็แบบหนึ่งที่ชอบพูดชอบแสดงออกหรือเป็นที่รู้จักก็มักจะได้รับเลือกเข้ามาแม้ว่าอันนี้อันนี้มันอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีนะคือบางทีหลายท่านน่ะเอ่อทำงานวัดในหลายๆกลุ่มใช่ไหมก็เป็นที่รู้จักของสัตบุรุษแต่ว่าการเริ่มต้นด้วยการวางโครงสร้างผู้นำเนี่ย ทำให้มีระบบและเป็นทางการก็จริงนะนี่คือข้อดีนะครับแต่ในเวลาเดียวกันมันก็อาจจะมันอาจจะขัดต่อจิตอารมณ์การเป็นผู้ร่วมงานที่อบอุ่นเลือกมาก็อาจจะ อะไรนะเฮ้ยฉันเป็นผู้นำแล้วคนเลือกมาปุ๊บเออทีนี้ไม่สนไม่แคร์ no สน no care ใครต่อใครแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวบอกว่าบางคนบอกพอเป็นผู้นำปุ๊บเปลี่ยนไปอะไรเออนี่ก็แบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จว่าอันไหนดีหรือไม่ดี
จับกันใหม่จับไหล่คอหัว จับใหม่จับให้รู้ตัว จับใหม่จับให้รู้ตัวจับหัวคอไหล่จับไหล่คอหัวชี้
ไป
ชี้กลางก้อยจับค่อยๆจับก้อยกลางชี้
กลางชี้ป้ายชี้กลางก้อย
จับก้อยกลางชี้
นะครับ
กลางก้อยจับค่อยๆจับก้อยกลางชี้
อ่ะผมขอสามระบบ
สามระบบครับ
หัวคอไหล่จับกันใหม่จับไหล่คอหัว
ตาจมูก
ป้ายหูตาจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาฉันดูจับใหม่จับให้ฉันดู
จับหัวคอไหล่จับไหล่คอหัว
จับใหม่จับให้รู้ตัว
จับหัวคอไหล่จับไหล่คอหัวปรบมือให้ตัวเองหน่อย
จมูกตาหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูคอหัว จับใหม่จับให้รู้ตัวจับใหม่จับให้รู้ตัว
จับชี้กลางก้อยจับก้อยกลางชี้